วันนี้เอา อี พี หนึ่งไปก่อนไป
ไหนไตเติ้ลมาพอดีเลยผมมีคำถามที่ผมอยาก
เอาสัก
ถามมากเลยมันเลยช่วงมาแต่ผมอยากถามอยู่ดี
ชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
อะไรวะ
คุณคิดว่าเลขที่เท่าไหร่มี
อ่านเลยเหรอ
ratio ในการโดนครูเรียกน้อยที่สุด
เก้า
อืม
เก้าเหรอครับ
จาก จากประสบการณ์ที่ผมเรียนตั้งแต่อาจจะพูดตั้งแต่ถึงประถมจนถึงปัจจุบันเลยนะเลขที่ยี่สิบหกกับเลขที่สิบสี่และสิบเจ็ดจะไม่ค่อยโดนเรียกมันคือเลขที่ผมเองตั้งแต่ประถมก็คือผมเลขที่ยี่สิบหกขึ้นมต้นมาก็เลขที่สิบสี่มปลายเลขที่สิบเจ็ดแทบจะไม่เคยโดนครูเรียกสักครั้งเลยมีเรียกอยู่แบบน้อย
จริง อือฮึ
แต่มันจะมี
มากที่จะโดนเรียก
เลขหนึ่งนะที่แบบยังไงก็โดนเรียกแน่นอน
อะไร
เลขที่สุดท้ายของห้องนี้คือใคร
สุดท้ายกับหัว
<chuckles> ไอ้หัวไม่ค่อยโดน โดนท้ายมากกว่า
เออแต่โดนท้ายท้ายบ่อยท้ายจะบ่อย
อืม
โดนท้ายมากกว่า โดนท้ายมากกว่า ท้ายบ่อย ท้ายบ่อย แต่เลขที่เก้า เลขที่เก้านี่เลขมงคล ไม่ค่อยโดน
อืมแต่แต่จริงๆก้าวแม่งรอดมาเยอะแล้ว
จุก จุกได้อะแบบ ผมเล เอาผมเลขที่เก้า อา ผมบอกเลยผมเลขที่เก้าเว้ย
รู้
คือ คือเขาถามอะ แปด แล้วเขาโดดไปสิบเลยเว้ย
อันนี้เขาลืมอันอันนั้นตอนช่วงโควิดแล้วเขาสับเลขคู่เลขคี่กันในเวียน
ไม่ไม่ใช่
ช่วงนั้น
ไม่ ๆ ๆ คือแบบ แปด แล้วโดดไป สิบ เลยเว้ย จริง ๆ แบบเวลาถาม อย่างเงี้ย แบบ แปด เลขที่ แปด ตอบ กูเดาแล้ว ต่อไปคิวกูแน่ ๆ เตรียมคำตอบรอแล้ว พอตอบจบ เลขที่ สิบ ตอบสิ อ้าว กูรอด
ผมไม่
<chuckles>
ไหม
อ่าเยี่ยม